มีข่าวดีครับ เทรนขาลงระยะกลางครับ มันเสียสมดุลแล้ว เกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับ มันก็เกิดนัยยะสำคัญที่เรียกได้ว่าทองคำนะครับ อาจจะลงต่อเป็นเฮือกสุดท้าย สวัสดีครับ สมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านนะครับ รวมถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามรายการหมอดูทองคำมาตลอดนะครับ วันนี้ก็กลับมาทำรายการให้เหมือนเดิมนะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ เวลาอัดเครื่องที่เวลา สี่ทุ่มสามสิบ นาทีนะครับ วันนี้ก็มาดึกนิดนึงนะครับนะพอดีผมทำนู่นทำนี่อยู่นะครับ ก็เพิ่งมีเวลามานั่งทำรายการให้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนะก็รับรองว่าวันนี้ครับละเอียดนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ ติดดอยอยู่นะครับ วันนี้ก็มีข่าวดีด้วยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาติดตามนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับ ใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปอ่านแล้วก็ตอบให้กับทุกๆคำถามนะครับอ่ะโอเค มาเริ่มกันนะครับสำหรับเนื้อหาของเราในวันนี้นะครับนะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็เห็นแล้วว่าราคาทองคำเนี่ยนะครับ มันก็มีพยายามที่จะปรับตัวขึ้นไปนะครับ แล้วสุดท้ายก็คือถูกตบกลับลงมานะครับ เพราะเนื่องจากว่าเทรนขาลงระยะกลางบวกยาวเนี่ยมันยังทำงานอยู่นะครับนะ ทองคำเนี่ยลงมาปิดตลาดเนี่ยที่ราคา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เหรียญนะครับ พร้อมค่าเงินบาทที่ระดับ สามสิบสี่จุดแปดแปด บาทต่อดอลลาร์นะครับในส่วนของราคาทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ก็เคลื่อนไหวอยู่ที่กรอบราคา สี่หมื่นสองพันสองร้อย จนถึง สี่หมื่นสองพันสามร้อย บาทต่อบาททองนะครับ แล้วอาทิตย์นี้จะเอายังไงต่อนะครับ ทองคำจะลงต่ออีกไหมนะครับ แล้วจะลงต่อได้เท่าไหร่นะครับ มีโอกาสจะ rebound กลับตัวขึ้นไปได้บ้างไหมนะครับ แล้วจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นได้แล้วหรือยังนะครับนะ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันเลยนะครับ คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับ ในช่วงของวันที่ สิบแปด จนถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ครับ มีดังนี้นะครับ บอกก่อนว่าข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับ เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะ ฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็ในการลงทุนนะครับ Gold Spot นะครับ หรือแบบ ยู เอส ดี ต่อออนเนี่ยนะครับนะ ภาพรวมนะครับ เทรนของทองคำนะครับ ยังเป็นเทรนขาลงระยะกลางบวกยาวอยู่นะครับนะ แต่เมื่อกี้บอกแล้วว่ามีข่าวดีครับ มีข่าวดีตรงที่ว่าเทรนขาลงระยะกลางครับ มันเสียสมดุลแล้วนะครับ แล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับมันก็เกิดนัยยะสำคัญที่เรียกได้ว่าทองคำนะครับอาจจะลงต่อเป็นเฮือกสุดท้ายนะครับแล้วก็จะเริ่มมีการปรับตัวดีดตัวกลับขึ้นมาแล้วนะครับโดยจุดสับขาหลอกนะครับหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยนะครับอยู่ที่ตำแหน่งราคา สองพันหกร้อยสิบห้า เหรียญนะครับนั่นหมายความว่าถ้าภายในอาทิตย์นี้นะครับ ราคาทองคำเนี่ยมันลงต่อได้อีกหนึ่งเฮือกก็จริงนะอาจจะลงในวันสองวันแรกนะครับนะแล้วเริ่มดีดตัวกลับขึ้นไปเนี่ยนะครับให้จำจุดนี้ไว้เป็นเกณฑ์นะครับว่า จุดสตาร์ท ของเทรนขาขึ้นระยะกลางครับอยู่ที่ตำแหน่งราคา สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะครับถ้าเกิดราคาทองคำครับมันสามารถ rebound ทะลุจุดนี้ขึ้นไปได้นะแล้วยืนเหนือราคา สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญได้เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับไอแบบแวบไปแวบมาไม่เอานะเอาแบบยืนแบบเหนือ สองห้าเจ็ดห้า เป็นชั่วโมงเลยถ้ามันหลุดลงมาแวบหนึ่งเริ่มนับหนึ่งนาทีใหม่หลุดลงมาแวบหนึ่งเริ่มนับหนึ่งนาทีใหม่นะครับเอาให้มันยืนได้เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับนะ ก็ จะเป็นการยืนยันได้ว่านะครับหรือว่าสันนิษฐานเอาไว้ก่อนเลยว่า ราคาทองคำจะขึ้นต่อไปอีกนะครับเพื่อวิ่งไปหาด่านราคา สองพันหกร้อยสิบห้า เหรียญนะครับเพื่อทดสอบการเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางนะครับ สมมุติว่า มันผ่านด่านราคา สองพันหกร้อยสิบห้า เหรียญขึ้นไปได้โอเคมันเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางนะครับเป้าหมายกำไรแรกครับมันจะอยู่ที่ราคา สองพันหกร้อยสามสิบ จนถึง สองพันหกร้อยสามสิบห้า เหรียญนะครับแล้วก็เป้าหมายที่สองครับอยู่ที่ราคา สองพันหกร้อยสี่สิบห้า จนถึง สองพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับนั่นแปลว่าถ้าใครจะเริ่มตั้งเปิดซื้อ buy stop ที่ราคา สองห้าเจ็ดห้า ก็ทำได้นะครับนะแต่ กลับกัน ถ้าเกิดราคาทองคำนะครับมัน rebound ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปเนี่ยอาจจะผ่านด่าน สองห้าเจ็ดห้า แต่ไม่ผ่านด่าน สองหกหนึ่งห้า นะครับหรือไม่ผ่านทั้งสองด่านเลยนะครับทองคำครับก็อาจจะถูกทุบกลับลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับก็ ถ้าไม่ผ่านสองด่านนี้นะคือคิดไว้ก่อนเลยว่าทองคำเนี่ยมันก็เล่นตามเทรนขาลงระยะกลางบวกยาวนะครับนะทองคำก็จะปรับตัวลงต่อเนี่ยเป้าหมายกำไรขาลงครับจะอยู่ที่ราคา สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญนะครับเป้าที่สองครับจะอยู่ที่ราคา สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จนถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับแล้วก็เป้าที่สามครับอยู่ที่ราคา สองพันห้าร้อยสิบห้า จนถึง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เหรียญนะครับ เอ่อกรอบทองคำใน สองสาม วันแรกนี้นะอาจารย์เติ้งเนี่ยให้กรอบราคาทองคำที่มันจะวิ่ง sideway ไปมาอยู่เนี่ยอยู่ที่กรอบราคา สองห้าสี่ห้า จนถึง สองห้าเจ็ดห้า นะครับทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับทองคำก็จะวิ่งต่อข้างนั้นทันทีนะครับ ส่วนใครรอซื้อของถูกนะครับก็รอทองคำย่อตัวลงมาก่อนนะหรือว่าจะตั้งเปิดซื้อ buy limit รอก็ได้นะครับที่กรอบราคากรอบแรกครับ สองห้าห้าศูนย์ ถึง สองห้าห้าสอง นะครับแล้วก็ สองห้าสามแปด จนถึง สองห้าสี่ศูนย์ นะครับแล้วก็ สองห้าสองห้า จนถึง สองห้าสองเจ็ด นะครับนี่ก็คือสามกรอบที่ย่อลงมาสามารถเข้าซื้อได้นะส่วนใครที่ชอบไล่ซื้อนะครับนะก็สามารถตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับรอได้ที่ราคาครับสองห้าหกหกนะครับทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคาสองห้าเจ็ดสองจนถึงสองห้าเจ็ดสี่นะครับแล้วก็มาที่สองครับตั้งซื้อที่ราคาสองห้าเจ็ดสี่นะครับทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคาสองห้าเจ็ดแปดจนถึงสองห้าแปดศูนย์นะครับแล้วก็มาที่สามครับตั้งซื้อที่ราคาสองห้าแปดศูนย์นะครับทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคาสองห้าแปดเจ็ดจนถึงสองห้าแปดเก้านะครับแล้วก็มาสุดท้ายครับตั้งซื้อที่ราคาสองห้าแปดเจ็ดนะครับทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคาสองห้าเก้าสี่จนถึงสองห้าเก้าหกได้เลยนะครับ สรุปคำแนะนำวันนี้นะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับ เมื่อเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยมันเสียสมดุลเนี่ยนะครับมันก็มีความเป็นไปได้ถึงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่ราคาทองคำเนี่ยมันอาจจะลงต่อในเฮือกสุดท้ายนะครับแล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นมาแบบแรงๆนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยใน สองสาม วันแรกนี้นะถ้าเกิดเห็นราคาทองคำเนี่ยนะครับมันยังยืนเหนือ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญได้อยู่นะ ส่วนตัวแนะนำว่าเสี่ยงเปิดซื้อ buy เอาไว้ก่อนดีกว่านะครับนะก็มันน่าจะมีการ rebound ขึ้นไปได้นะครับนะและก็ทองคำเนี่ยมันผ่านด่าน สองห้าเจ็ดห้า ได้ด้วยนะครับก็เปิดซื้อ buy แบบหมดหน้าตักขึ้นไปเลยนะครับนะเอ่อ ยังไงเป้าหมายกำไรแรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองห้าแปดห้า จนถึง สองห้าเก้าศูนย์ นะครับแต่กลับกันถ้าเกิดซื้อไปแล้วทองคำหลุดต่ำกว่า สองห้าสี่ห้า ลงมาได้นะครับด่านราคา สองห้าสี่ห้า ครับก็เป็นจุด stop loss นั่นเองนะครับนะอ่ะก็จบสำหรับ Gold Spot นะครับ ทีนี้ก็มาดูในส่วนของคนซื้อขายทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า กันบ้างนะครับ ทองแท่งออนไลน์ เก้าจุดห้า เนี่ยนะครับนะผมพูดแบบกระชับเลยนะครับว่าข้อแรกเลยครับปัจจุบันนะ ทองคำแท่งนะครับยังเป็นเทรนขาลงระยะกลางบวกยาวอยู่นะครับแล้วก็จากการคำนวณเบื้องต้นเนี่ยนะครับราคาทองคำแท่ง เก้าจุดห้า เนี่ยมันยังปรับตัวลงไม่สุดนะครับยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อเนี่ยได้ถึงราคาประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย จนถึง สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อบาททองนะครับทางเดียวที่ราคาทองคำแท่ง มันจะลงมาไม่ถึงจุดนี้นะครับก็คือมันจะต้อง rebound กลับขึ้นไปยืนเหนือราคา สี่หมื่น สองพันห้าร้อย บาทให้ได้ภายใน สองสาม วันแรกนี้นะครับ ถ้าเกิดมันผ่านด่าน สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทขึ้นไปได้ จุดนี้แหละมันเป็นจุดสตาร์ทนะครับของเทรนขาขึ้นระยะกลางนะครับ ถ้าผ่านไปได้นะครับ ใครอยากจะเปิดซื้อ buy ตามก็ตามเลยนะครับ เป้าหมายกันมาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ จนถึง สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองนะครับ แต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันผ่านด่าน สี่หมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปได้ด้วยนะครับ ซื้อ buy ตามขึ้นไปอีกนะครับ เป้าหมายกำไรอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ จนถึง สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทต่อบาททองนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ ถ้าเกิดราคาทองคำครับผ่านด่าน สี่หมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปได้นะครับ ซื้อตามไปอีกนะครับ เป้าหมายกำไรอยู่ที่ราคา สี่หมื่นสามพัน ถ้วนนะครับ และจดแล้วก็จำให้แม่นครับว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางครับของทองคำแท่ง เก้าจุดห้า ครับ อยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน ถ้วนนะครับ ถ้ามัน rebound ขึ้นไปแล้วนะครับ ติดด่านใดด่านหนึ่งหรือว่ายังไม่ผ่านด่าน สี่หมื่นสามพัน นะครับ ทองคำมันจะถูกทุบกลับลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ และเบื้องต้นเลย ถ้าเกิดภายใน สองสาม วันแรกนะครับ ทองคำเนี่ยมันยังไม่ต้องไปลุ้นถึง สี่หมื่นสามพัน หรอก ยังไม่ผ่านด่าน สี่หมื่นสองพันห้าร้อย เนี่ยนะครับนะ ก็ต้องคิดเอาไว้ก่อนเลยว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะร่วงลงมาเนี่ยแล้วหลุดต่ำกว่า สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทได้ด้วยนะครับ อันเนี้ยให้เปิดขายเซลล์ตามลงไปเลยนะ เพราะว่าถ้าผ่านด่าน สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทไม่ได้ แล้วดันหลุดต่ำกว่า สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทลงไปได้ด้วยนะครับ ชาวดอยนะครับ อาการหนักเลยนะครับ เพราะว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสจะปรับตัวลงเนี่ยนะครับ ไปได้ถึงประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย จนถึง สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท เอ่อ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อบาททองนะครับ ฟลุกจริงๆที่คำนวณได้นะครับ มันจะไปจบที่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองนะครับ ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ทั้งหมดแล้วนะครับ สรุปให้ตามนี้นะครับ ทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นในตามแผนนี้นะครับนะ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ได้กำไรจากการซื้อขายทองคำในอาทิตย์หน้านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ กับอาจารย์เติ้งครับ สวัสดีครับ